สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอของ Kayna นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Kingdom Rush กันนะครับ วันนี้จะเป็นคลิปวิดีโอแรกเลยนะครับ ทุกคนที่ Kayna ได้ทำการมา cast เกมนะ ไม่ใช่เกมแรกนะ แต่ว่าเป็น part แรกนะครับ ซึ่งเกมนี้ก็คือจะเป็นแนวแบบว่าตั้งป้อมจัดการศัตรูไม่ให้เข้าฐานเราไปจนจบเกมนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับ ขอกดอัปเดตแล้วก็เพื่อสร้าง save แป๊บนึงนะ New Game เคโหลดครั้งแรกเลยโดยเคเล่นผ่านคอมนะ โดยเคเล่นผ่านตัว อีมูที่ชื่อว่า Google Play อะครับ มันมีใน Google Play ก็เลยแบบเอามา cast เกมเลยละกัน เพราะว่ามันง่ายดี ระดับที่เคจะเล่นขอเป็นระดับ normal นะ เนื่องจากว่าระดับยากไม่อยากจะลอง เผื่อเล่นแล้วแพ้ มา อันดับแรกนะ เริ่มที่ ด่านที่ 1 เคอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกยังไงก็ เคขอกดเริ่มไปแล้วกันนะครับทุกคน <laughs> นี่มันจะสอนแบบ tutorial นะครับ โดยจุดที่ว่าเราต้องห้ามให้ศัตรูเข้าฐานก็คือจะเป็นจุดสีฟ้าตรงนี้นะครับทุกคน ส่วนศัตรูจะเป็นพวกกี้กี้ที่เป็นกอบบินนะ แต่ละ stage มันจะมีศัตรูไม่เท่ากัน โดยเราจะต้องเอาเงินเพื่อมาสร้างป้อมธนูนี้แล้วตัวทหารที่อยู่ในป้อมเนี่ยจะยิงศัตรูจนตายนะครับ หากเราเล่นแบบนี้จนจบด่านได้เราจะชนะครับ โดยแต่การสร้าง tower หรือว่าจุดป้องกันฐานเนี่ยไม่ให้ศัตรูเนี่ยเข้ามาในจุดปลอดภัยของเราได้เนี่ย จะมีแบบ archer มีโล่ก็คือมันจะเหมือนสร้างทหารมาในบริเวณที่ศัตรูกำลังจะเดินมาหาเรานะครับ อันนี้จะเขาเรียกว่า wizard ไหมก็คือจะเหมือนจะแบบมีแบบพ่อมดมานั่งพ่นไฟฟ้าอะไรประมาณนี้ ส่วนระเบิดนี้ก็คือจะเหมือนเป็นแบบปืนใหญ่อะครับ ก็คือแบบว่ามันจะทำให้ สร้างความเสียหายใส่ตัวศัตรูเนี่ยเป็นแบบวงกว้างนะ อันนี้ก็คือมันจะบอกลักษณะการโจมตี พอดีเคเผลอพูดไปก่อนละ เดี๋ยวเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเคกดเริ่มไปเลยนะ นี่อันดับแรกมันสั่งให้สร้างก่อนเลย จากการคิดง่ายๆของเคนะ เคขอเป็นธนู แล้วก็คลิกไป2ครั้งนะครับ เพื่อเป็นการสร้าง
Archers ready?
นี่ แล้วก็อันนี้ เรามีเงินเยอะมากเลยทุกคน
For honor and glory!
เราจะใช้เงินอย่างคุ้มค่านะ เราก็จะ all in ไปหมดเลย แบบนี้มั้ง ไปกดเริ่ม wave กันเลย ศัตรูที่จะ มาทำลายเรานะครับ ก็คือจะเป็นในส่วนของตัวก๊อบบินนะ โดยก๊อบบินเนี่ย ข้อเสียของมันก็คือจะมีเลือดน้อย ข้อดีของมันก็คือค่อนข้างจะแบบเป็นตัวละครที่วิ่งเร็วมากนะครับ ถ้าสมมติว่าเราไม่สามารถจัดการก๊อบบินได้ทันแล้วมันเดินเข้ามาในจุดสีฟ้าของเราเนี่ยก็คือเราจะเสียแต้มแล้วก็แพ้ไปเลยนะฮะ เมื่อก่อนนะเคยเล่นแหละ แต่ว่าไม่ได้เล่นมาประมาณ 10-20 ปีละ โห first blood แบบจบเร็วมาก อันนี้เราสามารถกดเร่ง wave ได้นะ เดี๋ยวเพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวคีกดเร่งไปแล้วกัน เพราะว่าระดับคีแล้วยังไงคีก็ชนะ อ๋อ ในส่วนของตัวทหารนะครับ ที่เป็นการ์ดเราสามารถปักธงเพื่อเลือกมุมในการตั้งได้นะครับ ว่าเราจะให้ตัวทหารเนี่ยออกมายืนกองทัพหรือแบบเขาเรียกตั้งแถวกันจุดไหนได้บ้าง มันจะมีขอบเขตอยู่ตรงนี้นะ นี่แบบนี้ สักครู่นะขอไปตั้งค่าแบบให้แบบว่าปากมันขยับตามเสียงเคี้ยวมันนึงนะ ลืมปักคอนเฟช โอเค มา let's go เดี๋ยวขอต่อเลยแล้วกันนะฮะ มีทั้งหมด7 wave นะครับแล้วตอนนี้อ๋อมีในส่วนของ skill ในส่วนของพวกผู้คุมด้วยนะครับ ก็คือเรานะ อันนี้เป็น new power นี่คืออะไรวะ อ๋อ จะเป็นการเหมือนอัญเชิญหมู่บ้านอัญเชิญแบบชาวบ้านมาช่วยตีนะ ซึ่งเราไม่สามารถขยับ enemy ได้นะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็คือ เลือกในบริเวณที่แบบมีการต่อสู้กันนะครับ มันจะแบบว่าค่อนข้างจะช่วยเหลือได้อะไรได้เยอะมาก คือขอทำการลิงก์ไปเลยนะ แล้วก็ปักอัดหน้าไว้ตรงนี้นี่แหละ โดย stat ของทหารนะครับ มันจะมี HP อยู่ประมาณ 30 นะ damage โจมตีก็คือ 1-2 ก็คือตีปกติ 1 ส่วน 2 ก็คือจะเป็น damage คี อ๋อมีศัตรูใหม่ด้วย รอบนี้จะเป็น Orc นะครับ โดย Orc เนี่ยก็คือจะเป็นแบบ light armor ก็คือเกราะจะมีเยอะมาก ซึ่งจะทำให้เวลาเราตีกับมันเนี่ย มันจะแบบเหมือนถึก ข้อเสียของมันคือเดินช้า จัดไป เดี๋ยวเราอทหารแบบนี้แล้วกันนะ ตามหลักสูตรอบต หรือว่าคีควรเล่นระดับยากสุดดีวะนี่อ่ะ <laughs> ถ้าเค cast เกมนี้ในระดับ normal จบแล้วอ่ะ คลิปแรกอะถึง 50 ไลค์เดี๋ยวเคเล่นระดับยากสุดโชว์เลย <laughs> แต่อาจจะไม่ได้เป็นการไลฟ์สดนะ เพราะว่าอาจจะเป็นรายการ cast เกมแทน เนี่ยโวน้องแม่งเลือดเยอะมาก 80 damage แม่ง 4 ด้วย อุ้ยแต่ทหารเราสามารถโจมตีได้นะครับ ถ้าสมมุติว่าการ์ดเราตายแล้วอ่ะ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะไม่มีทหาร summon มาให้เราก็คือขอต่อถ้าหากป้อมนี้ยังไม่พังอ่ะ ยังไงมันก็จะมีทหารเกิดมาให้เรื่อยๆนะฮะ อ๋ออันนี้คือจะเป็นเกี่ยวกับข้อแนะนำนะครับ ว่าวิธีจัดการออฟแบบรวดเร็วอ่ะแนะนำให้ใช้ธนู แล้วก็มีทหารด้วย แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็คือเอาเป็นตัวปืนใหญ่ที่เป็น ปืนใหญ่ที่เป็นระเบิดยิงไปเลยนะครับ เพราะว่าปืนใหญ่อะ damage เยอะเยอะแรงที่สุดในเกมนะครับ ไม่รู้ยิงถึงเปล่านะระยะเนี้ย
Fully loaded.
เดี๋ยวเคขอขายก่อน แล้วก็เอาปืนใหญ่มา
Want some? Get some!
แต่ข้อเสียของการใช้ปืนใหญ่ก็คือ มันจะใช้เวลาในการ reload นานมากนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่ากว่ามันจะยิงได้ก็คือเกมมันจบไปแล้วนะ อัญเชิญทหารมาก่อนเดี๋ยวตาย ที่แค่ดูชิวๆก็เพราะว่าตอนนี้เคเล่นเป็นระดับ normal นะครับทุกๆคน เกมแบบสบายๆ เมื่อก่อนนะเคเล่นเกมนี้ไป8เว้ย แต่ตอนนี้ก็คือมีโอกาสได้แบบว่าเหมือนมาเล่นผ่านแบบเขาเรียกอีมูอะไรประมาณนี้เคไม่แน่ใจว่าเขายังเรียกว่าอีมูไหมนะ เพราะว่าตัวแอป Google Play อ่ะคือมันสามารถเอาเกมจากโทรศัพท์มาเล่นผ่านในคอมได้แล้วฮะ บางเกมนะ มีไอ้นี่ด้วยอะไรว่าเขาเรียกอะไรว่า volcano อ่ะก็คืออุกกาบาตตกนะ เริ่มไม่ทันละ
Dodge this!
เอาทหารดักก่อน เนี่ยปืนใหญ่คือแบบว่ามันจะสร้างความเสียหายเป็น AOE อ่ะมันเวอร์มาก เราเล่นจบด่านแรกแล้วนะครับ เราก็จะมี reward ในส่วนของเพชรด้วยนะ ทั้งหมด 71 ยังไงก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับสำหรับการรับชมคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ให้ Kayna ด้วยนะครับ ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ บ๊ายบาย